นะคะเขาบอกว่าคุณ แพทองธารชินวันนี้ขอสักวันนะคะเพื่อนๆคะเพราะว่าอย่างกรณีของแรมโบ้หรือใครที่ออกมาพูดนะหรือหมอวรงค์ที่ออกมาพูดรวมทั้งโฆษกพรรคไทยภักดีนะคะที่จริงๆโฆษกพรรคไทยภักดีก็คือกลุ่มกปปสรักชาติอะไรต่ออะไรที่ออกมานะคะคือคนนี้คือจำได้จำหน้าได้นะคะ คือเวลาที่ออกมาเคลื่อนไหวก็มาทุกวันสุดท้ายได้ดีเป็นโฆษกพรรคพรรค ไทยภักดี นะคะ คือสังเกตไหมคะว่าทุกคนไม่มีจุดโจมตีคุณอุ๊งอิ๊ง ยกเว้นจะบอกว่าไม่กลัวเหรอ เดี๋ยวก็เหมือนพ่อเหมือนอา คือเล่นอยู่รูปเนี้ย เล่นอยู่แค่เนี้ยเพราะว่าไม่มีจุดจะไปโจมตีเขา ถ้าไปบอกว่าเรื่องการศึกษาคือถ้าจะไปบอกว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะคะจะไปบอกเหมือนปูว่าปูโง่เนี่ยนะที่ฉันบอกเลยเดี๋ยวโดนฟาด นะฮะโง่ขนาดไหนถึงเรียนจบ นะถึงได้ไปเรียนเมืองนอกถึงบริหารกิจการนะที่อยู่ในเครือของเขาเนี่ยเขาบริหารจนกระทั่งเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยดิฉันบอกว่าถ้าทักษิณไม่โดนเรื่องของการเมืองนะคะหรือที่ผ่านมาเนี่ยนะคะรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งดิฉันเชื่อว่าเขานำพาธุรกิจในครอบครัวของเขาเนี่ยนะไปไกลกว่านี้แล้วนำพาประเทศไปไกลกว่านี้ บริษัทที่มีผลประกอบการดีสิ่งที่ดีคืออะไรรู้ไหมคะ มันไม่ได้เข้ากระเป๋าเขาแต่เพียงอย่างเดียวรัฐก็จะได้ภาษี บริษัทประกอบการหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะคะมีผลประกอบการที่ไม่ดีรัฐก็เก็บภาษีได้น้อยมันดีตรงไหนนะคะ นะฮะอย่าไปอย่ามัวโลกสวยพวกสลิ่มทั้งหลายนะฮะที่ฉันบอกว่าคล้ายๆออกว่าเธอสลิ่มมาพันคอมึงได้หานนะคะ ครอบครัวเพื่อไทยบ้านหลังใหม่หัวใจเดิมนะคือใช้สโลแกนอย่างนี้หมายถึงอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าในตอนเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานะคะคนของพรรคเพื่อไทยฐานเสียงเดิมของเพื่อไทยไหลไปไทยรักษาชาติไหลไปอนาคตใหม่ นะคะเพราะความเข้าใจที่ว่าพรรคเหล่านี้เมื่อเลือกตั้งเสร็จแล้วจะได้มาล้อมรวมกันนะมารวมกันมาเขาเรียกอะไรนะคะมาร่วมกันแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลแต่ก็เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองอย่างที่เราได้รู้กันนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ คำว่า ครอบครัวเพื่อไทยบ้านหลังใหม่หัวใจเดิมบ้านหลังใหม่ในที่นี้ก็หมายความว่าบ้านหลังนี้ก็คือจะเป็นบ้านของคุณอุ๊งอิ๊งและเป็นบ้านของคนรุ่นใหม่ ไม่ได้หมายความว่าเพื่อไทยจะย้ายที่ทำการ นะหรือจะย้ายไปไหน แต่คือบ้านหลังใหม่ก็คือจะเต็มไปด้วยคนรุ่นใหม่จะเต็มไปด้วยเจเนเรชันที่ไม่สนใจเรื่องในอดีตแล้วนะคะจะไม่แก้แค้นจะไม่แก้ไขจะไม่ทำหาอะไรนะคะจัดการเผด็จการอย่างเดียว แล้วตอนที่อุ๊งอิ๊งได้ให้สัมภาษณ์บอกว่ากรณีที่จะให้ช่วยให้พ่อกลับบ้านดิฉันบอกว่าอันนี้ตื้นมาก คนมีสมองไม่ทำค่ะเพราะว่าถ้าทำคนก็รู้ทันแล้วจะทำไปทำไม ถ้าการเมืองมันเป็นปกตินะไอ้กลุ่มพวกนี้มันล้มหายตายจากไปเพราะวันนี้เห็นที่เห็นที่เดินไหมฮะพร้อมจะล้มได้ทุกเมื่อดิฉันบอกว่าถ้าเกิดมีใครนะคะแกล้งถีบลงไปเนี่ยก็คือล้มกระดูกหักเลยนะ เพราะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องให้อุ๊งอิ๊งพาพ่อกลับบ้าน นะคะอุ๊งอิ๊งพูดดีค่ะเรื่องที่จะพาพ่อกลับบ้านหรือไม่ไม่เกี่ยวคือวันนี้จะต้องมาทำงานเพื่อชาติดูแลพี่น้องประชาชน ฉลาดไหมคะ คุณดูแค่นี้ก็พอแล้วคุณไปเปรียบเทียบกับคนอายุหกสิบแปดเป็นนายกมา เจ็ดแปด ปีพูดอะไรเข้าหูคนบ้าง นี่เขาให้สัมภาษณ์สื่อไม่กี่ครั้งเองในเรื่องของการเมือง ดูแค่นี้ก็พอแล้วถามว่าดิฉันเชียร์ไหมดิฉันเชียร์ทุกคนนะที่เป็นประชาธิปไตยและเชียร์ทุกคนที่เป็นคนรุ่นใหม่แม้แต่ตัวดิฉันเองดิฉันยังรู้สึกเลยค่ะว่าเราต้องถอยและให้คนรุ่นใหม่เขาเข้ามาแต่เรื่องด่านะต้องขอสงวนลิขสิทธิ์ <laughs> ยังคงด่าต่ออ่ะ นะคะแพทองธารบอกว่า เป้าหมายของเราคือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นหนึ่งก็คือสร้างการมีส่วนร่วมในการทำงานของคนทุกคนเจเนเรชั่นสองอ่ะ นะเราจะต้องจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ ระบอบเผด็จการต้องหมดไปพรรคเพื่อไทยจะต้องเป็นแกนนำรัฐบาลเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้ได้ สุดยอด คุณพ่อสอนมา หรือพูดเองดิฉันเชื่อว่าเขาพูดเอง อุ๊งอิ๊งไม่ต้องให้ใครสอน นะผู้หญิงคนนี้นะคะดิฉันบอกเลยว่าใครที่เป็นหมอดูโง่เฮงหรือเป็นพวกสินแสนะดูจะรู้เลยว่า เขาเป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนที่มีบารมีแล้วก็มีวาสนา รูปหน้าของอุ๊งอิ๊งนะเป็นรูปหน้าที่เหมือนรูปไข่นะคะแต่ในขณะเดียวกันตาเขาอะเด็ดเดี่ยวมาก นะคะแล้วริมฝีปากแบบนี้คือเป็นคนที่พูดจาน่าเชื่อถือเป็นคนที่พูดอะไรแล้วเป็นเขาเรียกอะไรนะมีน้ำหนักอะนะคะ แล้วที่สำคัญเลยก็คือลักษณะนางเป็นหงส์มากบอกเลยค่ะอันนี้ดิฉันพูดจากใจจริงนะคะถ้าเทียบกับคุณยิ่งลักษณ์คุณยิ่งลักษณ์มีมาดของสุภาพสตรี เป็นผู้นำที่เหมาะสำหรับประเทศที่เจริญแล้วไม่มีขวากหนามใดๆแล้วขึ้นมานะคะเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศและพัฒนาประเทศโดยที่ไม่ต้องไปต่อสู้กับอะไร แต่ว่าพอมาถึงคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยดิฉันบอกเลยว่ามึงมาเหอะไอ้ประเภทที่บอกว่าไม่กลัวเหมือนพ่อมึงเหรอไม่กลัวเหมือนน้าอามึงเหรอเนี่ยมึงรีบๆมานะมันต้องแบบนี้ ความสุภาพหรือการโลกสวยหรือการที่มาพูดอะไรที่แบบว่าดูดีมีชาติตระกูลเดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้คนเขาไม่โอเคค่ะเพราะเขารู้ว่านั่นมันคือเฟกจริงๆแล้วธรรมชาติของมนุษย์ก็คือคุณต้องเอาตัวตนของคุณออกมาให้หมดเลย และที่สำคัญเลยก็คือนะคะดิฉันบอกเลยว่าแบบเนี้ย นะคะมันถูกการคิดวิเคราะห์แยกแยะมาแล้ว คอวยมาแล้วค่ะเชื่อเถอะ การเปิดตัวนะคะคนสำหรับในวงการการเมืองนั้นนะคะคุณคิดดูกันแล้วกันว่าเขาเปิดตัวโฆษณาสักชิ้นหนึ่งเขาคิดแล้วคิดอีกผ่านการคิดประชุมกันแล้วประชุมกันอีกจนกระทั่งออกมาลงตัวว่าจะให้ใครเป็นพรีเซนเตอร์จะต้องไปถ่ายทำที่ไหนจะให้รูปแบบของโฆษณาเป็นคอนเซปต์เป็นรูปแบบใด ดังนั้นในเรื่องของการเมืองนะคะคุณไม่ต้องไปเป็นห่วงแล้วค่ะถ้าเขาเปิดได้ขนาดนี้นะเขามีแล้ว choice หนึ่ง choice สอง choice สาม เป็นกำลังใจให้คนประชาธิปไตยทุกคน การเลือกพรรคการเมืองหรือเลือกนักการเมืองเป็นสิทธิส่วนบุคคลค่ะ ไม่มีความจำเป็นอะไรจะต้องไปเลือกเหมือนกันตามกันหรืออะไร คุณก็คิดได้ นะคะ ว่าอะไรที่คุณควรเลือกและอะไรที่คุณควรสนับสนุน นะคะ สิ่งหนึ่งที่ฉันบอกว่า วันนี้นะคะ ไอ้พวกที่เป็นริ้วล้อทั้งหลายที่ออกมานะคะ อายเขาค่อยอย่าไปทำ คุณน่ะเป็นลูกผู้ชาย คุณกลัวอะไรกับเด็กผู้หญิงอายุแค่สามสิบห้าปี นะคะ ถึง ถึงเขาจะมีพ่อนะคะ ที่เป็นนายก มีอาเป็นนายก แต่ก็ห่างหายไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกันเลย คุณต้องมองว่าวันนี้นะคะ เขาเป็นคนไทยคนหนึ่งที่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาทำงานเพื่อประเทศชาติ อย่างน้อยๆดิฉันเชื่อว่าอุ๊งอิ๊ง นะคะ หรือคนของพรรคเพื่อไทยที่เป็นหัวหัวเป็นคีย์แมนต่างๆ สิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนพวกคุณก็คือเขาไม่มานั่งคอยงับใคร เพื่อให้นายตัวเองดูดี นายเขาดูดีอยู่แล้วนะคะ คุณ คุณอุ๊งอิ๊งเป็นผู้หญิง แต่ไม่เคยไปงัดงับใคร ไม่เคยไปกัดใคร นะ วันนี้โอเค คุณไปหอเห่าหอนบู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 อวยพรนายของคุณ คุณก็ทำไปนะคะ คุณมีสิทธิ์ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ คุณไม่ต้องมากลัวค่ะ เพราะว่าที่คุณควรจะกลัววันนี้ก็คือ ไม่ใช่ตระกูลชินวัตร ไม่ใช่เพื่อไทย และไม่ใช่อุ๊งอิ๊งค่ะ คุณต้องกลัวพวกเราค่ะ คุณต้องกลัวประชาชนอย่างเรานี่ นะคะ ที่ขมขื่นนะคะ เจ็บช้ำนะคะ แล้วลำบากลำบนเนี่ยนะคะ มาตั้งแต่เจ็ด มาตั้งเจ็ดแปดปีเนี่ย คุณต้องกลัวคนพวกนี้ที่เขาไม่มีวัน นะ ที่จะต้องกลับไปอยู่แบบเดิม หรือจะต้องให้มึงเข้ามาเหมือนเดิม น้ำมันขึ้นนี่นะคะ วันพรุ่งนี้รีบๆไปเติมกันนะคะ วันพรุ่งนี้ตีห้าขึ้นแล้วค่ะ แค่นี้มันยังเอาไม่อยู่เลย สินค้าก็ขึ้นราคาไปดูเลยค่ะ แล้วดิฉันงึดมาก ไปห้างสรรพสินค้า เข้าซุปเปอร์มาร์เก็ต กระท่อมวางขายหราเลยค่ะ คือถึงมันจะไม่อันตราย แต่มันก็ไม่ใช่ของที่ควรที่จะมาแบบว่า ถึงปากถึงมือคนกินขนาดนั้นนะคะ คือมึงไม่มีอะไรขายหรอ นะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยพอกัญชาเสรี กัญชาก็มีเต็มเลยค่ะ นะคะ คือพูดง่ายๆว่ามึงไปที่ไหน ก็จะมีการอบแห้งนะคะ ใส่ทอ ใส่ซอง แล้วก็ติดเป็นแผงขายตามร้านโชห่วยนะคะ ใครอยากซื้อก็ดึงเอา เอาอย่างนั้นเลยเหรอคะ ประเทศนี้คืออะไร นะคะ กัญชาไม่ได้เสรีจริง เพราะชาวบ้านไม่ได้ปลูก ทุกวันนี้หกต้นก็ยังไม่รู้อยู่ไหน นะ แต่ว่า แต่ว่าเห็นไหมคะว่ามีการโฆษณาชากัญชา อ่า อะไรนะคะ ชากัญชา น้ำมันกัญชานู่นนี่นั่นออกมาขายเกลือเชียว ในขณะที่ประชาชนบอกว่า ฮะ ไหนบอกเสรี แค่กูจะปลูกมะรูดใส่แกงกินนะฮะ กูยังไม่ได้ปลูกเลย เราจะทวง สิบสี่ ล้านเสียงกลับเพื่อเป็นรัฐบาลของประชาชนอย่างแท้จริงดิฉันบอกว่าเอาไป ยี่สิบ ล้านเสียงสิคะ เอาให้เหมือนเหมือนกับที่พ่อคุณเคยทำได้มาแล้ว ยี่สิบเอ็ด ล้านเสียงเอาไปเลยค่ะน้อง ที่พูดที่บาทหนึ่งก็ไม่ได้นะฮะและดิฉันไม่ได้เป็นนางแบกด้วย นะคะดิฉันก็เป็นสื่อแล้วก็พูดหรือเชียร์ทุกคนที่ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติไอ้พวกที่ไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติไม่เชียร์ค่ะอ่ะทีนี้มาขอแถมด้วยนะคะเรื่องของ นะคะ กรณีอันนี้ต้องพูดเพราะว่ามันเป็นประเด็นสังคมนะคะสุดท้ายเป็นประเด็นจริงๆก็คือกรณีที่บอกว่ามึงไม่มีปัญญาเหมือนกูนะคะมึงจบมึงจบป.ตรีเงินเดือนมึงหมื่นสี่หมื่นห้าลูกน้องกูยังใส่รองเท้านู่นนี่นั่นเป็นสิทธิ